สวัสดีครับ เอ ไอ เอส Play ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอล บี วาย ดี Dolphin ลีกสาม โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นัดที่สี่ของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก ครับ วันนี้สโมสรฟุตบอลอุดรยูไนเต็ดครับจิ้งจอกอีสาน เปิดสนามกีฬามหาวิทยาลัยการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานี ต้อนรับการมาเยือนของสโมสรฟุตบอลสุรินทร์ซิตี้ครับ พญาคชสาร ทีมอันดับสิบของตารางในขณะนี้ ผู้ตัดสินให้สัญญาณนะครับ สุรินทร์เริ่มเกมก่อน ออกไปด้านขวา ย้อนกลับมาตั้งใหม่ครับ นี่ครับกองกลางตัวเก่งของอุดรยูไนเต็ดครับ เล่นสั้นๆ ย้อนกลับหลังมาอลงกรณ์ปั่น โอ้โหยกลูกนี้ย้อยครับ เกือบเสียบสามเหลี่ยมเสาสองเนี่ยคือ โอ้โห นี่ปั่นด้วยเท้าขวาเกือบเสียบอยู่แล้วครับ แต่ธนากรก่อแก้วนั้นปัดออกไปได้อย่างหวุดหวิดครับ เข้าซ้ายยิงติดบล็อกธนาทิพย์แถวสองโอ้โหไม่ยิงครับลูกนี้กลายเป็นหลอกเอ้าทะลุขึ้นมา จับยาวครับ มาที่ณัฐวุฒิคำริน แทงต่อขึ้นมาให้ ไปแล้วครับโอ้โหไกรวิทย์แทงไปถึงดานุสรณ์เปิดเข้ากลางฉลับแล้วก็บอลออกหลัง ยังมีผู้เล่นของโอสถสภาคนนี้ เปิดขึ้นมาโดนโมงสกัดออกไปก่อนอลงกรณ์เก็บตกได้ แล้วก็เปิดเข้ามาลูกนี้เอาอีกแล้วครับโอ้โห แล้วก็อลงกรณ์เลยฮะลูกลักษณะแบบนี้นี่เห็นบ่อยครั้งแล้วนะครับนี่กะหยอดเข้าเสาสอง แต่ว่ามันยังไม่สูงพอครับเนี่ยครับ อันนี้สง ณัฐวุฒิ โดนไล่บีบมาต้อง เปิดยาวครับลูกนี้โอ้โหแม่นด้วยแต่ว่าโดนบังทางวิ่งแล้วครับไกรวิทย์บุญลือ เอ้าลูกนี้ยังไม่ออกครับพาบอลเข้ามาไกรวิทย์แทงโอ้โหโล่งๆเลยครับ โอ้ตัวกินแน่นครับ ยิงประตูที่สี่ของตัวเองแล้วก็ยิงให้อุดรขึ้นนำครับในนัดนี้ โอ้โห นี่ครับ โอ้ไปบังบอลครับกฤษณพัฒน์แต่ว่าบัง บัง ไม่อยู่ครับ <laughs> บอลนั้นมันไม่ไหลออกครับมันไปหยุดนิ่งอยู่บนเส้นพอดีครับดูครับนี่ครับ ไกรวิทย์ก็หวานเจี๊ยบเลยครับ เปิดบอลให้ตูกินเน่นแปรโล่งๆเข้าไป โกเมนชิปโอ้โหลูกนี้สวยครับมาแล้วลูกนี้กระดก ออกมาบล็อกได้ทันครับ โอ้โหชิปมาสวยเลยครับนี่โกเมน ชิปให้กับณัฐวุฒิวุฒิยาครับ โกเมนได้บอลครับสุรินทร์พาบอลขึ้นมา มาที่ ยูโตะ เปิดเข้ากลางสวยครับเล่นกับ โอ้โหปั่นลูกนี้ข้ามคานไปเยอะเลย นี่ครับ โกเมน อุดรเปิดยาวขึ้นมาเอากลายเป็นโมงเช็ดให้อุดรแล้วครับลูกนี้สุรินทร์ เอาแล้วครับไปที่นิวัฒน์โนนเขา นิวัฒน์กระชากถึงเส้นหลังเปิดชิปมาลูกนี้โอ้โหโล่งๆเลยครับเอาอีกแล้วครับ โตกินแน่นครับ ขึ้นมง ขึ้นนำให้ อุดรอยู่ในแต่เจ้าบ้านครับ นี่แทบจะ ไม่ต้องทำอะไรมากครับสองลูกนี่ ทำประตูแบบ สบายๆครับตุกิเน่นนี่ครับลูกนี้ก็โล่งๆผู้รักษาประตูธนากรก่อแก้วนั้นออกไปผิดจังหวะครับ นี่ครับโอ้โหออกไปขวาลมแล้วก็หันมาอีกทีนี่ตุกิเน่นยืนรอมง กองบอลอยู่ครับยังพลิกไม่ได้เล่นสั้นๆกันเปิดมาโดนตัดแล้วครับโอ้โหอดานุสรณ์ลูกนี้ยิงเอง กะเล่น <laughs> เสาไกลครับแต่ว่า ธนากรก่อแก้วนั้นปัดออกไปนะครับปฏิกิริยายังเร็วครับนี่ครับกระชากมาแล้วก็ ปัดด้วยปลายมือออกไปเลยครับธนากรนี่จะเป็นโอกาสจังหวะแรกๆของดนุสรณ์แล้วครับ <laughs> อลงกรณ์จะเปิดลูกแต่มุมปั่นเข้ามาลูกนี้โอ้โหขึ้นมาเอาอีกแล้วครับแหมเล่นงานธนากรอีกแล้วโอ้ นี่กะยิงเลยนะครับอลงกรณ์ เกือบเสียบใต้คาน โอ้โหนิดเดียวครับ แล้วก็มีธนาทิพย์แห่งบก เก็บตกได้ครับ สวนกลับไปมงสกาไว้เอามาเข้าทางของอลงกรณ์แล้วครับตุกิเน่นมาที่ดนุสรณ์วิจิตรปัญญา ชิปมาลูกนี้ โมงเอาจนได้ครับลูกที่สามโอ้โหได้ประตูในช่วงทดเวลาครับโดยผู้เล่นสำรองที่เพิ่งลงมาครับนิวัฒน์โนนเขา โอ้โห ห่างออกไปเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ครับ อลงกรณ์ให้ตุกิเน่นตุกิเน่นมาที่ดนุสรณ์มองข้างในแล้วก็ชิปนี่ครับโอ้โหถือว่า โมงยากนะลูกนี้เนี่ยครับต้องย้อนกลับหลังมานะครับแล้วก็สะบัดศีรษะ ให้บอลบังคับทิศทางของบอลนั้นให้มันตรงกรอบครับเพราะผู้รักษาประตูนั้นมาไม่ทันแน่นอนแล้ว แล้วก็ผู้ตัดสิน ยศกรภักดีสุวรรณครับเป่าหมดเวลาครึ่งแรกก็เป็นนั้นว่าเจ้าบ้านครับจิ้งจอกอีสานขึ้นนำสุรินทร์ซิตี้อยู่ สามประตูต่อศูนย์อยู่ขอนแก่น เอฟ ซี ขอนแก่นยูไนเต็ดอุดร เอฟ ซี อุดรยูไนเต็ดนี่ครับยิงโอ้โหเอาอีกแล้วครับแต่ว่ามีการทำฟาวล์ก่อน ขอโทษครับอดิสงค์เจริญธรรมไปชนกับธนากรก่อแก้วครับในจังหวะขึ้นโหม่ง แต่น่าจับตามองคือน่าสนใจคือว่าการยืนตำแหน่งของตูกิเน่นเนี่ย ได้ยิงตลอดครับ <laughs> มาแล้วครับวัฒนพลชิ้นทองป้ายต่อสวยครับยูโตะ ยูโตะเปิดเข้ากลางลูกนี้แถวสองยังเก็บไม่ได้ล้นไป ถึงเวียนชัยครับต้องวนกลับมาอีกที มาให้ ย้อนกลับหลังครับโกเมน โกเมนเปิดมาโดนฉลับนิดหนึ่งครับแล้วก็เบาเข้ามือรักษาประตู บอลไปฉลับก่อนครับ ดูอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ยูโตะนั้นมองข้างในแล้วก็เปิด ไม่มีใครยืนอยู่ตรงนั้นครับแล้วมันก็แรงมันกัก ณัฐวุฒิแทงขนานเส้นมาไกรวิทย์โอ้โหตรงนั้นโล่งแล้วครับไกรวิทย์มองข้างในแล้วก็เปิดโมงลูกนี้ย้อยโอ้โห เจ้าเก่าเจ้าเดิมอีกแล้วครับตูเกียนเน่นเนี่ยเห็นเงียบๆครับแต่ว่า อยู่ในจุดที่ทำประตูได้ตลอดครับการยืนตำแหน่งของเขา โฉบมาโมงในเสาแรก เปิดโดย ไกรวิทย์บุญลืออีกแล้วครับ แอสซิสต์เป็นลูกที่สองให้กับตูกิเน่น ขึ้นนำเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ ณัฐวุฒิคำลินจ่ายมาลูกนี้โล่งครับไม่มีใครเข้าไปบัง แล้วก็โหม่งเหมือนจะโดนแผ่นหลังนะครับ กึ่งกึ่งท้ายทอยนะลูกนี้นี่ครับ <laughs> โดนแผ่นหลังแล้วก็มา ฉลับผู้เล่นของสุรินทร์ครับดูครับ นี่ครับไปฉลับผู้เล่นของสุรินทร์ โกเมนโกเมนแทงลูกนี้สวยครับให้วัฒนพลชิ้นทองถึงเส้นหลังต้องตบกลับมาครับย้อนกลับหลังมาลูกนี้จับบอลลั่นโอ้โห ไกรสอนรุ่งเรืองครับน่าเสียดายครับโอกาสนี้ <laughs> มีปากเสียงกันเล็กน้อยครับไกรสอน น่าจะมีจังหวะแถมครับ ในจังหวะที่จับบอลยาวนี่ครับดูอีกครั้งหนึ่งจับบอลลั่นครับไปโดนหัวเข่าแล้วก็ไปกระแทกกับ อันนี้สงเจริญธรรมครับ น่าเสียดายครับลูกนี้นะครับไปแทกกระแทกด้านหลังโอ้โห มีลูกแถมด้วยครับผู้ตัดสินไม่เห็นนะ ไกรสอนรุ่งเรืองวันนี้ แทงต่อสวยครับ วัฒนพลชิ้นทองมาด้านขวาเอาแล้วโล่งๆแล้วครับ ณัฐวุฒิวุฒิยาณัฐพลยิงโอ้โห นี่ครับ ประสานงานกันอย่างยอดเยี่ยมครับแล้วก็พยายามจะฟ้องเอาลูกเตะมุม โอ้พยายามจะบอกว่ามันบอลไปโดนผู้เล่นของอุดรออกครับวัฒนพลชิ้นทองแปรเล่นทางครับลูกนี้ ณัฐวุฒิวุฒิยาเปิดมาให้แล้วก็โล่งๆหน้าประตูครับ แปรเฉียวเสา ออกไป โอ้โห ลูกเล่นแทงต่อให้กับดนุสรณ์ยังได้อยู่ดนุสรณ์ยังคลิกไม่ได้ ต้องย้อนกลับหลังมาโอ้โหไก่บิดหลอกสวยครับ แล้วก็ยิงทันที บอลตกพื้นต้องรับสองจังหวะครับธนกร อันนี้สงเจริญธรรมครับจับบอลพลาดเอาแล้วครับสุรินทร์จะได้โต้กลับแล้วมาสองคน มาที่โยโตะ โยโตะ เจอกับกปินันครับโยโตะเปิดเข้ามานัดเป็นธนาทิพย์ครับมงไว้ได้โอ้โห สุรินทร์จะได้โต้กลับจับบอลไม่อยู่แล้วก็โดนแย่งไปอลงกรณ์ ให้กับโอ้โหธวัชชัยโอชารถลูกนี้จิ้มไป จอมฟรีคิกเหมือนกันครับคนนี้ หยอดเข้ามาโมงโอ้โหโมงอีกทีบอลย้อยหล่นบนคาน นี่ครับ วัฒนพลนั้นชิปมา โมงแล้วก็เอ้ไม่ไม่ไม่ใช่ล้ำหน้าครับ น่าจะเป็น แฮนด์บอลหรือเปล่า จักรินหาบอลกระชากเข้ามามาที่นิวัฒน์ นิวัฒน์แทงต่อที่จักรินยิงโอ้โหข้ามคาน โอ้โหกระชากขึ้นมาเองเลยครับ แทงต่อโอ้โห ได้ครับลูกนี้นนทวัฒน์วันนิดนนทวัฒน์ยิงติดบล็อก นี่ครับ แต่งบอลแล้วก็ยิงไปติดบล็อก สุภกิจครับ ปั่นเข้ามาลูกนี้เสาแรก กระโดดเอาแล้วครับกปินันโอ้โหโดน รวบ เรียบร้อยครับผู้ตัดสิน ยศกรภักดีสุวรรณครับชี้เป็นจุดโทษ โอ้โหกองหลังนี่ครับ ขึ้นมาเรียกจุดโทษให้อุดรยูไนเต็ดได้ครับแล้วก็ถือบอลมา น่าจะยิงเองด้วยครับ กล้องจับมาที่ นี่ครับคนทำฟาวล์ นี่ครับโอ้โหกระชากไปแล้วก็โกเมนสังสมานันครับ ทั้งดึงทั้งเตะลูกนี้ ชัดเจนครับนี่ครับโอ้โห ตรงจุดยิงจุดโทษครับตรงจุดวางเท้า กัปปินัน ยิง ไม่เหลือครับเรียดเสียบโคนเสาเข้าไป ให้อุดรเจ้าบ้านครับยูไนเต็ด อุดรยูไนเต็ดขึ้นนำห้าประตูต่อศูนย์ครับ ในฤดูกาลนี้ครับ นี่ครับยิงจุดโทษเรียดเสียบโคนเสาด้าน ซ้ายของตัวเองครับ อลงกรณ์ มาที่นิวัฒน์ นิวัฒน์ ยังไม่ให้ มาที่ธวัชชัยโอชารส ไปให้จักริน จักรินยังมองหาข้างในแล้วก็หยอดมาลูกนี้โม่งสกัดไว้แถวสองอลงกรณ์ ตามเก็บมาได้ครับหมุนวนกลับมาแล้วก็ยิงโอ้โหเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ นครินทร์บุตกะครับนี่ครับอลงกรณ์ตามไปแล้วก็หมุนวนซีดานเทิร์นกลับมา ครับ นครินทร์มาที่อลงกรณ์อลงกรณ์เล่นสั้นๆกับธวัชชัยโอชารสธวัชชัยยิงเองลูกนี้โอ้โหชนเสากระเด้งออกมายังเก็บบอลได้แต่ว่าโดนตัดแล้วก็ นี่ครับตัดบอลได้กระชากเข้าไปเองแล้วก็ยิงเลยครับระยะ ทางนั้นค่อนข้างไกลแต่ว่าเล่น ทิศทางของบอลนั้นเกือบ เสียบเสาธวัชชัยโอชารสกระชากหนีไม่ผ่านครับแล้ว ผู้ตัดสินที่สี่ครับคุณณัฐพงษ์เสวกวิหารลีก็ทดเวลาสามทีเอามาแล้วครับสุรินทร์ยิงโอ้โหตีไข่แตกจนได้ครับ อดิศักดิ์นั้นโวยเพื่อนเลยครับโอ้โหปล่อยให้ณัฐพงษ์ผูกดีเลี้ยงเข้ามายิงแบบดื้อๆเลยครับ ไม่ย่อท้อครับสุรินทร์เนี่ยครับเปิดมาลูกนี้วิ่งตัดหน้ากาปินันแล้วก็แตะบอลแซงหนีไปเลยครับโอ้โหแล้วก็ยิงผ่านตัวอดิศักดิ์ บุญทวีเข้าไปนี่ครับ ก็ถือว่าเป็นลูกตอกส้นให้ธวัชชัยเปิดเข้ากลางลูกนี้เสาสองรออยู่ย้อนกลับหลังมายิงโอ้โห ปัดออกไปได้ครับนนทวัฒน์วณิชยิงลูกนี้ โดนปัดออกไปโดยธนากรอีกแล้ว รอดพ้นการเสียประตูที่หกไปได้ครับลูกนี้นี่ครับนนทวัฒน์วณิชยิง กดหลังเท้าเลยครับ และผู้ตัดสินยศกรภักดีสุวรรณครับก็เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขัน ก็เป็นนั้นว่าเจ้าบ้านนั้น เอาชนะทีมเยือนอย่างสุรินทร์ซิตี้พญาคชสารนะครับ สุนัข จิ้งจอกอีสานนั้นกัดช้างครับนัดนี้เอาชนะไปอย่างท่วมท้น ห้าประตูต่อหนึ่งครับ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมทางการถ่ายทอดสดของ เอ ไอ เอส Play วันนี้ผมภัทราวุฒิบุญประเสริฐขอลาไปด้วยไฮไลท์การแข่งขันมันๆครับ พบกันใหม่นัดหน้าครับสวัสดีครับ